สวัสดีค่ะ ยิ่งเดินข้างหน้าไม่ต้องพูดถึงเลย เดินหน้าไปแล้ว โชว์มืออย่างเดียวเลย เดินดีๆลูกเดินดีๆไม่ให้วิ่งเดิน
โอ้ย
ทำไมชอบ น้องจอมขวัญนี่คือแบบนักควงกระทานะคะ นักควงกระทา
เดี๋ยวต้องไปงานช้าง
ซ้อมไปงานช้าง <laughs> รอดไหมขวัญไปงานช้างกับเขาไหมลูก ไปแล้วค่ะวิ่งไปแล้วนะคะแม่ FC ค่ะ
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บอกฟังกันเลยนะ <laughs> อย่าเด้อ หัน ขอ เฮ้ย ซอยเท้า ซอยเท้าเร็วมากเลย
มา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 
ฮะ
โอ้ยนี่
ซอยเท้าเร็วเถอะละ ฮะ
เอา
หัวเราะใครได้ไหมหัวเราะน้องจอมขวัญนะดู ว่าไม่เดินนะคะแต่ว่าซอยเท้าวิ่งอย่างเดียว
จับขาแล้ว เอา
เบาๆลูกเบาๆช้าๆ จับมือแม่ก่อนพักก่อนพักก่อนพักก่อน
โอ้ยเฮ้าไอ้
จับมือแม่ก่อน จอมขวัญ จับมือแม่ก่อนจับมือแม่ก่อน ทักทายทักทายจับมือแม่ลินอ๋อเขาว่าจับมือแม่ไม่ถึงจับมือแม่ลิน อ๋อโอเคโอเค
เดินมาเลย โอ้ย เอา เนี่ย นิ่งนะบ่
เดินลาดยางเป็นอีกแบบนึง
โอ้ย
เดินลาดยางเป็นอีกแบบนึง กวนกระทา
โอ้ย
ผาหนูคึกอะไรลูก
เอา
ฮะ ฮะ อาแม่เดินไม่ทันหนูเลยอ่ะ ฮะ จะไปอย่างเดียว <laughs> ทักทายทักทายทักทายเฮ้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 ย จ้า อยากอยู่กับแม่บอ
บ่บ่
โอ้ไม่
เอา เอ๊ะใจเย็นรอนี่
ขวัญคึก
เอา
เป็นลูกบอลเด้อเป็นลูกบอลเด้อ เออ ลงเหรอ ขวัญเอ้ยทำไมหนูคึกแท้ลูกนิ่งนิ่งนิ่ง เออนิ่งเออนิ่งนิ่งนิ่งน้องไอ้น้องไอ้เรียบร้อย
กันครับ
เห็นไหม เป็นยังไง เหมือนหนูไหม ดื้อเหมือนกันเลย ดื้อเหมือนตะวันเลย ตะวัน
นี่ยอดตำลึง
เอ๊ะนะกระจู
เจ้าเล็กนี่คืออยู่ไม่นิ่งนะคะ นุ่นแม่เขากินหญ้าตัวเองอ่ะ คึกดีจัง เดี๋ยว
จะไปแล้วพี่
โอ้ยเอา
พร้อมออกเดินทางได้ในร้านแน่ในบื้นเนี่ย ดูขวัญไม่เดินนะคะแม่วิ่งอย่างเดียวนะคะ วิ่งนำหน้าแม่มันรู้เลยว่าจะไปทางไหนนะ โอ้โหซอยเท้า <laughs> ซอยเท้าเร็วมากขวัญ ไม่เดินนะคะแม่สีวิ่งนะคะวิ่งอย่างเดียวนะได้ภาพข้างหน้าไม่ได้เลย เดินไม่ทันจอมขวัญ เท้าสี่ ขาสี่ขานี่เดินเร็วมาก ขาสี่ขาสั้นๆป้อมๆ <laughs> เออ หมดพลังยัง แบตหมดยังลูกหืม แบตหมดแบตหมดยังคะโอ้ยตรงเนี้ย
ใจ
ฮะ แบตหมดยัง ว่าไงคะ จะจะ จะจะน้องติม
เอา ถอย
ไหน
ถอยถอยถอย เอา ไอ้ก็ลอยหัวห้อยเอา กินอะไรถอย
เดินตามตัวจิ๋วนี่ไง เด็กจิ๋วนี่ไงพาแม่เดิน
เอา ถอยถอย
อยู่กับลูกนิ่งๆก่อนค่ะ
อาจารย์เวลาจีเวลาลบใจจ่า
จองขวัญนะ
เนี่ยไม่ไอ้ลบทั้งแน่จ่าเลย หัวตัด
ขวัญจ๋ามาหาแม่มาลูกมาจับมือหน่อยมาหนูจะคึกไปไหนมาหาแม่ก่อน มาฮะฮะจับมือแม่ก่อนจับมือ
ถอยถอยถอย
โอเค โอเคโอเค
เหลียวไปปล่อยไปเฮ้า มามา เอา เออเอา พี่ในเว็บหน้ากระจ่า ไป
เตรียมตัวออก ก็ กลับบ้านบ่ลูกหื อุ้ยเวลากลับไม่วิ่งอ่ะ เวลากลับไม่วิ่งเวลาไปวิ่งอ่ะไม่อยากกลับเหรอลูก หืมไหนเดินเลย ไม่กลองดอก รับรถหน่อยค่ะ
โอ้ย
รับรถหน่อยค่ะ
เอา เอา เร็วมาก เอาไปดึงหันหม่อมเอ้ย
สั้นๆก็ยัง จะเอ๊ มันเอาปัดโถบ่ห้องน้ำอ่ะ ไอ้เออเออเออขาหลังขาหลัง
นั่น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 อ๋อ
เล่นกับพ่อเหรออันนี้จะเล่นกับพ่อค่ะ
สาวซิ่งมัน ปล่อยไม่ได้แล้วนี่มีแต่ หลุมโคตร
เป็นคลองนะคะเป็นคลอง จะเดินนะคะนำหน้าไปก่อนเลย นะจะดิ้งดิ้งจะดิ้งดิ้งจะดิ้งดิ้งดิ้งจะดิ้งดิ้ง
โอ้ย ตกไหนโอ้ย ขนาด โอ้ย เอออะ ลาจี้ไอ้ลาลบไอ้เจ้าจังมึง ตัวอะไรขวาน ลุงต้นไม้ดอก
ค่ะ
ไหน ลุยขวัญน้อย เอาขวัญเอ้ย
กลับมาเอ๊ะ มาลูก หนูกินนมไม่ได้บอหนูไม่กล้ากินนมเหรอ ดูขาดูขา จะเอ๊ะคนสวยทำไมหนูตัวเล็กจังเลย เดินเร็วมากนะ เดี๋ยวเตรียมตัวจะไปอย่างเดียว กินแล้วกินแล้วนิ่งแล้ว
แล้ว
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว อะไรใส่ปากไม่รู้นั่นเคี้ยวหยับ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 
สนุกไหมขวัญมาเที่ยว
คายออกมาแล้ว อร่อยนะคะเจลินกินแบบ สมุนไพรเต็มปากเต็มคำนะจอมขวัญเรียนแบบแม่ เรียนแบบแม่ทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวไปเด้อโอ้ย
เนี่ยใบนั้นลูกใบนั้นแหละใบนั้นแหละ มามัมเลย ได้แล้วหนึ่งใบ <laughs> โอ้น่าอร่อยจังเลยเนาะลินเนาะ
เหยียบจ้าแล้วก็จุกอาจ้า อะไรนี่อะไรนี่ฮะ อะไรนี่
กินได้ใบหนึ่งแล้วมั้งอ่ะ หัวละหัวเราอยู่ละ เดินละเดินละ โอ้เราอยู่ละแกจี
มามามาถูกกลองเยอะ
เอออยากกินเอายกขาเลยยกขา อ๋อ
ไปไปไป ไปไปก็ไปเลยบ่มามามา เจ้าถูกกลองมามามาซอย
เออขวัญขวัญยกขาแล้ว
ซอยซอย
ขวัญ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 
ซอยซอยซอยมาซอยมา
ขวัญขวัญตกคอขวัญ ยกขาอย่างเงี้ยขากินเหมือนแม่อ่ะ
มา
ป้า
เอ้ย
ยกขากินเหมือนแม่เลยล่ะลูก ให้กำลังใจให้กำลังใจ
กินเลย
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ว่าเป็นหยัง มา
นี่เออ
กลับบ้านกลับบ้าน มามามาพี่กลับบ้านทางนี้ มามา
เดินถนนนี้คึกมากเลยนะ แม่ต้องแม่ลิ้นแม่ลิ้นเรานะ
อ๋อ
แม่ลิ้นอย่าเพิ่งรีบตามน้องนะแม่ลิ้น แสดงว่ารู้นึกว่าไปสนามเด็กเล่นหรือเปล่าเนาะ
มามา
พอเดินลาดยางปุ๊บไปอีกแบบหนึ่งเลยนะ
โอ้ย
คิดว่าเป็นลาดยาง
อ๋อ
<laughs> ไว้เหลืองมึงละตะกวนไว้เหลืองแล้ว
อ๋อ
<laughs> คนนี้หาเรื่องแล้วคนนี้เนี่ย สาวผมหยิก เดินเป็นไหมนะดูค่ะแม่ ขาสั้นๆ
โอ้ย
วิ่งเร็วมากนะคะ
ไปโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอาไว้ว่างแล้วไป
ไม่เดินนะคะแม่สีดูได้นะคะวิ่งกระโดดสี่ขาไปเลย เดินไม่ทัน แม่ลินต้อง speed ตามนะคะแทนที่จะดึงลูกไว้นะ
โอ้ย
speed ตามลูกนะเจลินนะเพราะแอตเตอร์ดึงไว้ไม่อยู่อะ ก้าวขาออกไหมลูก <laughs> เออคึกมาก
โอ้ย เอ๊ะ
แม่ห้ามแซงหนูนะหนูต้องแซงแม่หนูต้องอยู่ข้างหน้าแม่นะคะ แม่ห้ามอยู่ข้างหน้าหนูนะหนูต้องอยู่ข้างหน้าอย่างเดียว
โอ้ย
พลังเด็กจิ๋วนะคะแม่ซี
เร็วมากนะครับเร็ว เร็วฟ้าผ่า ไอ้ลิ้นบอย
ขวัญจะวิ่งทันแม่ไหมถ้าแม่วิ่งจริงๆเขาขวัญ ถ้าหนูจอมขวัญหนูวิ่งทันแม่ไหมลูก ไม่มีเสียงนะแม่สิ เหนื่อยหรือเปล่านะคะไม่มีเสียงอีกไม่มีเสียงอักเลยนะคะ
ไอ้บอย
ขอ อย่างเดียวเลยนะคะ เฮ้ยขอ
โอ้ยแหม
ป้าแกะสลากคืออยู่บุญเถอะ
เออ
เฮ้ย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 
เรียบร้อย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูทำหน้าทำตาเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไร
โอ้ ไอ้ว่าร้อยเดียวโหย หูตั้ง
ดูตาเด้อตาโตมากเลยตาโตมากเลย ไปถึงบ้านยังคะ เอ๊ะ หรือว่าถึงบ้านหรือเปล่า ฮะ ฮะขอเสียงหน่อยส
โอ้ยิลิ้นเดินที่นั่ง โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้า
ถึงบ้านแล้ว
ก็สวยไม่ใช่ ผู้สาวนะครับสีขาว ก็ขึ้นมาแล้ว
เอาหมู เอา จอมขวัญไปหานักเรียนน้าสาวสิ พี่สาวไปหาได้เลยจ้า
อยู่กับพี่คิมหน่อยสิไหน
เฮ้ย เฮ้ยมามามา มาไปกินนะ
เร็วๆพากันหลอกล่อกันเล่นนี้ลองมาอยู่ด้วยกันดีๆสิ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้คิมรับน้องหน่อยคิม
เล่นที่ยังเรียนอะไร
คิมจับน้องหน่อยคิมจับน้องหน่อย
โอ้ย
จับแต่แม่นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่ายน้ำส่วนตัว
โอเคค่ะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ซีทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กจิ๋วจอมขวัญด้วยค่ะ
ว่ายน้ำส่วนตัว
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีค่ะ ปึ๊ก